ผ้าถุงสำเร็จนะคะ ไม่ต้องรอตัดนะคะ สามารถสั่งไปใส่ได้เลย ใครที่หาสีอะไรนะคะ สามารถสั่งกับเปรี้ยวได้เลยนะคะ ราคา 690 บาทนะคะ ตัวนี้เป็น L 30หมดเลยนะ ใครที่ L 30เดี๋ยวดูสีกันเลยดีกว่านะคะ L 30สีแรกเป็นสีฟ้านะคะ ลายกล้วยไม้ รองเท้านารีนะคะ L 30สะโพก 39 ยาว 38 นะคะ สีแรกเป็นสีฟ้านะคะ ต่อไปเป็นลายดอกบัวสีเหลืองจ้ะ ลายดอกบัวสีเหลือง นะคะ ต่อไปเป็นลายบัวหลวงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นบัวหลวงนะ สีเหลืองอ่อนนะคะ หรือครีมนะ ต่อไปนะคะเป็นสีเทาลายรองเท้านารีนะคะ อย่างนี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นสีครีม ดอกสีส้มสวยมากนะคะ สวยมากใส่ได้ทั้งเสื้อม่วงเสื้อส้มเลยอันนี้นะคะ สวยมากลายนี้นะคะ690 บาทเท่านั้นนะ คุ้มมากๆนะ ทางร้านตัดอัดกาวให้เรียบร้อยต่อไปเป็นสีส้มลายรองเท้านารีนะจ๊ะ L 30ต่อไปนะคะ เป็นลายกล้วยไม้นะคะ สีแดงเข้มนะคะตัวนี้นะ ต่อไปเป็นสีขาว L 30นะคะ ลายกล้วยไม้นะคะ พื้นขาวปลายฟ้าแมทกับเสื้อฟ้าได้เลยตัวนี้นะ ต่อไปสีบานเย็นนะคะ L 30ลายกล้วยไม้รองเท้านารีจ้ะ แล้วก็ผืนสุดท้ายสีเหลืองนะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ แล้วตรงนี้มีเส้นทองเขียนด้วยทองนี้ไม่หลุดนะ ราคา 690 บาทคุ้มมากๆนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งกันเข้ามาได้อย่าลืมดู EP หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้าตรงนี้นะตัวแดงๆ แล้วก็สั่งสี สั่งไซส์ที่ต้องการนะคะ ตอนนี้มี L 26ถึง40 นะคะ สามารถ ถามกันได้ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ